ต่อจากนี้ก็จะให้ดู Vlog จาก Footage กากๆของแพลวนะคะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันเลย หนึ่ง สามคนขับ แล้ว ถึงแล้ว ฉันเกี่ยวผิด ฉันว่าอะไรมัน
เอ้ยหนูลืมตอนแรกว่าจะขอไอ้ช้อนในเซเว่นมาพลาสติก เออ
จะไปล้างหน้าเหรอ
อืม วิถีชีวิต คนป่า
คนป่ามาก คนป่าบ้าอะไรมีขนมปังช็อกโกแลตนูเทลล่าวะ ชื่อเจ
แตง
นี่
อลังการมากแต่ยังไม่ได้ถอดลีนะ
เออ ถอดสิ
อ้าว
<laughs>
เป็นมื้อที่อร่อยมากบอก
เออ ไม่ได้หรอก ขาดอะไรก็ไม่ได้ ขนม
มือก็คือแบบ
ไม่ได้ล้าง <laughs> กางเต็นท์เสร็จนะคะมือก็ไม่ได้ล้าง
ไม่ได้ล้างนะคะ ณจุดนี้พาสเจอร์ไรซ์ด้วยตัวของตัวเอง
ใช่ อืม ฝุ่นเวอร์ คือไม่คิดว่าฝุ่นจะขนาดเนี้ย เพราะว่าอ่านรีวิวไม่เห็นมีใครบอกว่าฝุ่นเลย
แสดงว่าข้างบนก็ แสดงว่าข้างบนก็ฝุ่นกว่านี้
ไม่แน่เหมือนกัน
เขาถึงได้ขายแมสให้เราเนี่ยแต่ก็ไม่มีใครบอกในรีวิวเลยอีแมส
อ๋อ เออ แต่เออ ไม่มีใคร ไม่มีใครบอกเลยนะว่าให้เตรียมแมสไป
เออแต่แค่บอกว่าทิชชู่เปียกเออเชื่ออยู่ทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียกอืม เพราะว่ามันมีห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
นางชีเจนเป็นคนเสนอไอเดียบอกว่าอยากลองกินอาหารพื้นเมือง
ไม่หนูไม่เข้าใจทำไมพม่าอยู่เยอะ
ใช่ใช่
พม่าข้ามไปก็พม่าแล้วเนี่ย
อพยพปะ เอออีกอีก
หรอ
เออ
นี่มันติดเขตพม่า
ถ้าอีต่องเนี่ยก็คือมันจะมีเส้นแดนของพม่าอยู่ ข้ามไปก็พม่าเลย เทียบต่างประเทศ
ไปไหม
ไปไหมเหรอ ต้องใช้พาสปอร์ตไหมวะเฮ้ยเฮ้ยวันเดียวมันไม่ต้องใช้ใช่ปะ
เออไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
ถ้าไม่มีรถก็คือแบบเดินขึ้นไปถึงห้าโมงแล้วก็เดินลงมาเลย
เดินกัน นี่เนาะเป็นจุดที่เราจะต้องขึ้นวันพรุ่งนี้เนาะ
บ้าน
ฝั่งนี้ที่เราอยู่คือประเทศไทยนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวต่างประเทศนะทุกคน เห็นกั้นๆไหม ไปแล้วนะ สอง เฮ้ย เที่ยวต่างประเทศแล้วแกเก๋ๆ ก็อะค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการเช่าผ้าห่มอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เราได้รถไปแล้วทุกคน นี่ค่ะ ผู้ร่วมทริปผู้ร่วมทาง เจนอยู่ไหน ผู้ลำบากไปด้วยกัน เฮ้ย ตรงนี้สวยเลยอะ ยูทูบเบอร์คนที่หนึ่ง
สรุปไม่ลงดังที่กูไม่เห็นคลิปใดๆ
ไม่เห็นคลิปอะไรเลย
ไม่มีไม่มี ไม่ว่าคุณจะได้เป็นดาราแล้วคุณจะได้ดัง
เราจะได้เป็นแบบเซลงเซเลบใช่
คนจะได้รู้จักน้องชื่อมินนะอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เห็นมีคลิปกูออกมาเลย
ใช่กูชื่อมินนะ เออเป็นเป็นยูทูบเบอร์ชื่อ Fresh นะ ยูทูบเบอร์ชื่อแพลวนะ และเพื่อนยูทูบเบอร์ชื่อเจนนะ แต่ไม่มีไม่มีใครเลย
แต่ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีทั้งสิ้น ตอนนี้เริ่มเดินแล้วนะคะ On the way จ้า
ไม่เห็นของพี่ไข่
ข้างหลังไหวไหมเอ่ย ข้างหลังไหวไหม
สู้ค่ะ
<laughs>
ไม่ไหวบอกไหว
หน้ากล้องไม่ไหวไม่ไหวบอกไหว
ไหวไหว หลังจากนี้ไปตัวน้องเอ็ก เช็คตัวอยู่กับใครกับเจนตอนนี้
เพิ่งหนึ่งทางครึ่งอะเธอ เพิ่งหนึ่งทางครึ่งเองอะ เหนื่อย เออ โอ้ สวยว่ะ หน้าเพื่อนร่วมทริปแต่ละคน มือถือกล้อง ถ่ายวิวกัน
คือสิ่งที่ทำให้หายเหนื่อยเว้ย
อืม
ไหน คิดว่า มันต้องมีคนที่เห็นเราอยู่ฮัลโหล
เกิดปัญหาทุกคน เป็นตะคริว อาจจะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราแบกของเยอะเกินไปมันก็เลยแบบปวดขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ ในไอเทมคือไม้เท้ามาอันนึงแล้วก็พยายามเดินไปเรื่อยๆ แบบเพื่อนช่วยกันแบบพาฉันขึ้นไปอะไรเงี้ย เอาของเอาเขิงไปแบบแบบโหโคตรขอบคุณเพื่อนเลย ก็นั่นแหละ ถ้าสมมุติว่าใครรู้ตัวแบบไม่ไหวอะไรเงี้ย จ้างลูกหาบเถอะ <laughs> แต่ว่าเออถ้าอยากลองแบกก็ ต้องมีกลุ่มร่วมทางที่เข้าใจคุณนะ ถึงแล้ว ข้างล่าง สวนสันคมมีดอยู่ตรงนู้น น่ะเห็นไหม เหนื่อยมากเลย คือแบบ ขวดนี้ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยแต่ว่ามันมันก็ลดลงไปเรื่อยๆอยู่นะ สรุปมันไม่มีแล้วแก๊สอะที่กินอะหวานอย่างเดียว
เหลือ
มันออกมาหมดแล้วอะ
<laughs> เออ
ปล่อยให้มันออก เชดเยอะสัส
แกระดับหนึ่งเลยนะ ระดับหนึ่งเลยนะแก
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้วจ้า เริ่มแล้วจ้า ถ้าใครพร้อมก็คือสามารถเดินขึ้นไปได้เลยในช่วงบ่ายสามครึ่งนะคะเขาจะน่าจะเปิดให้ถึงประมาณห้าโมงเย็น ก็ เราเดี๋ยวรออีกสักพักนึงแหละประมาณสี่โมงอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยขึ้นไปให้คนเขาขึ้นไปเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยตามขึ้นไป
นะคะ ฮะ นี่มันเดินขึ้นไปได้อยู่ มันก็จะเป็นแบบ
นี่คือ เกือบถึงยอดแล้วนะกำลังขึ้นไปเราเป็นกลุ่มสุดท้าย พักก่อนใครไหวไปก่อน แล้วก็จะอยู่กันสองคน กับเพื่อนใหม่ตรงนี้ ไม่ทันได้ นี่นะ มันเป็นอย่างนี้ จุดที่เห็นตรงนั้นก็คือนั่นแหละค่ะสันคมมีด ที่เราจะต้องปีนกัน รอให้พี่กระเป๋าส้มเดินไปถึงกลางทางก่อน อืมต้องให้เวลาเขาหน่อยเขากลัวความสูง เรามาถึงแล้วทุกคน เราพิชิตเขาช้างเผือกแล้วทุกคน ลงมาถึงแล้วทุกคน ข้างหน้า ก็คือ ที่แคมปิ้งแล้ว ตรงนี้ ก็เป็นทางลาดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว mission complete ที่สุดแล้ว ทุกคน ฉันมาถึงแล้ว แป๊บนึงนะเจนไปกลางช่วย ว้า อืม
มีข้าวปะ
มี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 
ซื้อมา
ใช่ใช่ใช่ข้าวเหลืออยู่ แต่ยั่วๆจ้า รอดจ้า
โอ้ยยังลอย
นู่นเพื่อนอยู่ตรงนู้นนะคะไกลลิบๆส่วนเราโอ้ดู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  ส่วนเรา อยู่นี่นะคะ ให้ไหวไปก่อนจ้าไม่ไหวแล้วจ้า ค่อยๆเดินจ้า มาถึงหุบชะนีนะคะแล้วตรงนี้ เป็นหุบที่เราเป็นตะคริวทุกคน คือ นั่งลำบากยากเย็นอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนคอยช่วยเหลือ นี่ ตรงนี้เลย สถานที่เกิดเหตุ กล้องนะคะแพ้เลยค่ะเป็นตรงนี้เลยค่ะอ้าวไม่ใช่ตรงนั้นเหรอ เป็นตรงนี้เลยนะคะ เราเดินลงมาถึงข้างล่างแล้ว ลานกว้างจริงๆแล้วทุกคน อ่านะเพื่อนสองคนเราอยู่ตรงนู้น ตามทันแล้ว เจนมิน ในที่สุดก็เดินตามทัน ค่อยๆมา ฉันรีบไม่ไหวจริงๆรองเท้าพังนะคะจัดไป ทิ้ง <laughs> บายบาย เย้ถึงแล้ว เฮ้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  ดูสภาพน้องสิพี่ เออ ดูเหงื่อหนูดิ อุ้ยเดี๋ยวนะ มันคงจะไม่ผอมแบบภายในนี่นะอะไรไหนดีอ่ะ นี่ปะ มีอีกไหมอะ เอาใบนี้ดีกว่า แล้วเหรอเรามารอกันที่กรุงเทพเจอกันที่กรุงเทพนะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนเด็กผู้หญิง
ไปแล้ว ชุบ
โชคลายมา เดี๋ยวไปน้ำตกจบกัน
Yes sir
ไปแต่เราก็จะไม่เห็นเราใน YouTube สักที
เออ แต่จะไม่รู้จะได้ลงไหมด้วยนะ เฮ้ย ต้องได้ลงดิ
เออ
พูดมาอย่างนี้ประมาณสองปีแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ไม่รู้เออ สองปีผ่านไป ทริปเขาช้างเผือกปีปีหกสาม ลงหกห้า
กระดิน จกกระดิ่นจกจกกระดิ่น
จก จกกระดิ่น
จกกระดิ่นไม่รู้หนูก็ไม่เคยเรียกถูกไม่ชอบช่างมันเถอะ
ที่อุทยานบอกว่าเส้นลงอ่ะ ได้อยู่ หมายถึงว่าอันตรายอยู่ เออ
ก็คือลงแบบนี้บ้านหน้าผม
เก้าสิบองศาอะไรเงี้ย
ลงอย่างเงี้ย
เออ ลงแบบแนวดิ่งทิ้งดิ่งลงไปเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราก็พลิกออกไปเลย
เออ
เราต้องเกาะข้างไว้เหมือนในหนัง
ใช่
มันคือการผจญภัย
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงน้ำตกจอกกระดิ่นแล้ว ต้องเดินต่อไปอีกนิดหน่อย
ให้เขาอยู่ดีแหละเชื่อหนู
สล็อตแมน สล็อตแมน อันนี้ก็เล่นน้ำเรียบร้อย กำลังจะกลับไปเพื่อไปกลับไปอุทยานแล้วก็ไปเอาใบประกาศกับพวกเงินที่เราแบบมาจำอะไรเงี้ยไว้ ไปเดี๋ยวเดินกลับกัน จ้าธัญธรและ สาวิตรี เย้
สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ปั๊ม เย้ มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณค่ะ เย้ ที่สองนะคะ success นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แพรก็คงจะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ